ลูกค้าหลายคนเนี่ยอาจสงสัยว่าถ้าทองของเราขาดเนี่ย นำมาที่ร้านทองเนี่ยจะถูกกดราคาไหมคำตอบคือขึ้นอยู่กับน้ำหนักของทองที่ชั่งว่าหายหรือว่าไม่หายนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพของทอง เพราะยังไงเนี่ยพอร้านทองเนี่ยรับทองมาเนี่ยก็จะเอาทองมาหลอมอีกทีนะจ๊ะ ยกตัวอย่างเช่นทองเส้นนี้นะคะถึงเป็นทองหนึ่งสลึงก็คือหนัก สามจุดแปด กรัม จะเห็นว่าจะมีการขาดอยู่ที่ปลายของเส้น และหากเอาทองเส้นดังกล่าวเนี่ยมาชั่งที่ตาชั่งจะพบว่าน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดแปด เนาะซึ่งเป็นน้ำหนักปกติของทองหนึ่งสลึง ทางร้านเนี่ยก็จะรับซื้อในราคาปกติก็คือลบจากทองคำแท่งประมาณ สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแล้วแต่ร้านทองนะจ๊ะว่าจะหักเท่าไหร่ ข้อควรระวังนะจ๊ะ ทองที่ขาดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะหักออกมาจากตัวเส้นเนี้ย เราต้องเอาส่วนที่หักหรือขาดเนี่ยเก็บให้เรียบร้อย นี่คือทองที่หักออกมาหรือขาดออกมาสองส่วนนะคะ วิธีการคือเอาส่วนที่หักหรือขาดเนี่ยเอาไปติดบริเวณที่เป็นมีเป็นเทปเทปเทปกาวหรือว่าที่มันเหนียวเหนียวหน่อยแล้วก็ทับเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไว้ในซองให้เรียบร้อย เอาไปที่ร้านทอง เพื่อไม่ให้น้ำหนักเนี่ยตอนขายหายนะ